โนดเพชรรอยป่าจนกับแดงอามขวาไส้ควันใจวัยรุ่น โนดเพชรรอยป่าจนกับแดงขวาไส้ควันใจวัยรุ่น แดงขวาไส้ควันใจวัยรุ่นนะครับแดงขวาไส้ควันใจวัยรุ่นของนายสุรพลโคกย่าง โคกย่างก็อยู่อำเภอนี้ครับอำเภอพระพรหมครับ สองหมื่นสองแสนสองหมื่นบาท ครับเพชรรอยป่า สองควายด้วยตายกับแพรมานะครับจนว่าติดทิพย์แล้ววันนี้ครับ โนดเพชรรอยป่ากล้องไหนร่างตาตาลานะครับ เดี๋ยวมันแพ้สองคนติดกับแดงก็เคยแพ้มาแล้วนะครับ เพชรรอยป่าครับ ทีมไหนว่าเพชรกับ เสียนวางตัวเป็นต่อถึงร่องนั่นครับแต่ว่า จังหวะแล้ว ต่างควายต่างแปรกันนะครับ เอาแน่นอนไม่ได้ชู้ไปชู้ไปมันน่าจะเล่นด้วยกันต่างช่องควายนะครับ แต่เสียนให้ความใจด้วยควายดำ นี่ประยอด ไอ้แพทไอ้แพท แดงไอ้ยังจนดี นี่ แดงเป็นร่องเยอะนะครับแต่มันก็สู้ มันก็ป้านกันปิดเรามาตีต้องบนแบบอะไรกันทั้งช่องควาย นี่ นี่ เข้าตัวไหนครับ เข้าตัวแดงครับกับเข้าตัวแดงครับ เป็นเดทได้ด้วยนะเดี๋ยววันนี้เป็นเดทได้ด้วย เข้าไหมครับเสียบเรียบไปแล้ว ไอ้เป็ดไว้นุยน้ำมั้ง นี่ได้ไป ไม่เล่นในแดงหวานซึ่งอักค้างกันอย่างรู้ ก็อัดทับไว้ นี่ โซ่ครับ นี่ อย่างสู้กับอย่างสู้กับ ผ้าไป ดีไป แผดรอยปลาตัวดำนะครับ ดำแดงแดงดำ นี่ ครับไหนว่าผิดกับไหนว่าผิดเจ้าของเพชรรอยปลา นี่ ดำจีไป ยังไม่เล่นก็ยังไม่เล่นพาไปแล้วไม่ลอม ไม่ไปกับแดงยังอยู่ คุยกลางคุยกลางไอ้แดงเลี้ยวขึ้นไอ้น้ำกลาง นี่ ได้หยอดแควกไว้ ได้หยอดแควก ไอ้ดำจุกเข้าไป เบรดวนกับควายแดงเรื่องด้านซ้ายด้านเดียวหยอดแต่มันก็สู้จัง นี่พาไป ไอ้แดงกดทับไว้ แดงอ้อยบน เป็นอาการเหนื่อยของควายเพชรร้อยป่ามาขึ้นนะครับ แพ้แล้ว มันก็พยายามที่จะสู้แหละแต่มันก็สู้ไม่ได้นะครับ โนดเพชรลอยฟ้านะครับโนดเพชรลอยฟ้าก็เป็นควายชนะครับ โนดเพชรลอยฟ้าครับโนดเพชรลอยฟ้าเป็นควายชนะ เป็นควายชนะแดงงามกว่าไทยควันใจวัยรุ่น
นี่เลยมัน เจ๊ผู้เดียว